การตรวจสอบมีแค่ว่าคุณไปใช้สิทธิเลือกตั้งหรือเปล่าคุณเป็นสมาชิกพรรคการเมืองหรือเปล่านี้มีการตรวจสอบ
อ้อ
แต่ว่าสมมุติผมเนี่ยหน้าด้านไปสมัครชาวนาเนี่ยทั้งที่ผมไม่เคยทำนาเลยในชีวิตนี้เนี่ย
อเออ
เออแล้วผมก็ให้คนเซ็นรับรองหนึ่งคนเนี่ยไม่มีใครตรวจเลย ไม่มีใครตรวจเลยนะครับอ่าแต่ว่า
อ้าว
แต่ว่าโอเคถ้าคนอื่นไปร้องคัดค้านเนี่ยก็ซวยกูละแต่ถ้าไม่มีใครร้องคัดค้านก็คือไม่มีใครตรวจนะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นปรากฏการณ์ว่าสนามนี้เนี่ยเป็นการเล่นเกมทางการเมืองเลย
เออ
ใครวางยุทธศาสตร์อย่างไรนะครับ
เออ
ทหารก็บอกว่าฉันเคยไปเลี้ยงข้าวเด็กกำพร้าฉันเลยมาสมัครกลุ่มประชาสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ
ครับ
<laughs>
ครับคนคนเป็นทนายความ
เออ
มาทั้งชีวิตก็ไม่ยอมลงกฎหมายกลัวสู้ไม่ได้เออเออเคยเคยจัดรายการนิดนึงก็ไปลงสื่อมวลชนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันมีวุ่นวายไปไม่หมดเลยนะครับแล้วก็ปัญหาที่จริงๆศาลจะตัดสินตอนสี่โมงวันนี้ผมยังไม่ได้ตามข่าวก็คืออสมเนี่ยอสมเนี่ย
คู่อา ๆ คู่แข่งเยอะ โอ้โฮ ครับ อา
เอ่อ สมัครกลุ่มอะไรได้บ้างนะครับ
เออ
เอ่อไม่รู้นะผมว่าอสมเป็นประชาสังคมพอได้เลยแต่ว่าเขาก็ไปสมัครกลุ่มสาธารณสุขกัน
อา
หมอก็ไม่พอใจกูเป็นหมอกว่ากูจะเรียนจบกูกว่ากูจะสอบได้กูเสียเงินไปเท่าไหร่
<laughs>
แล้วอสมมันทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็
เออ
เนี่ยเป็นเรื่องเป็นข้อขัดแย้งแล้วนะครับ
เออ
ทีนี้เนี่ย ปัญหาใหญ่เป็นอย่างนี้ครับที่กำลังจะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นี้นะครับ
ครับ
ก็คือว่า เนื่องจากคนสมัครน้อย
อืม
กว่าที่คาดเป็นเท่าตัวนะครับผลปรากฏว่า แต่ละอำเภอมีผู้สมัครไม่มากอำเภอหนึ่งจะมีคนเข้ารอบได้สูงสุดหกสิบ
อา อืม
มีอำเภอน้อยมากส่วนน้อยมากที่มีคนสมัครเกินหกสิบคนนะครับเออ
อ๋อ ใช่ ๆ ๆอำเภอบ้านผมก็
ใช่ใช่
สี่สิบ กว่าคนน่ะ
ครับในในกลุ่มอาชีพหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องคัดเลือกกันเองให้เหลือห้า
เออ อา กลุ่มอาชีพ สมมุติสมัครสื่อมวลชน
ครับในสื่อมวลชนของอำเภอนี้
อา
ไม่ว่าสมัครมากี่คนจะโหวตกันเองให้เหลือห้า
ให้เหลือห้า
นะครับ ไอการโหวตกันเองเนี่ย มีคนไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่จะได้โหวตกันเอง
อ้าว
เพราะว่าส่วนใหญ่สมัครไม่ถึงห้า
อา ใช่
อ่าแล้วเข้าเลยเข้ารอบเลยนะครับคือระบบที่ออกแบบไว้ว่าเราต้องเริ่มต้นด้วยการโหวตกันเองในกลุ่มอาชีพเดียวกันเนี่ยไม่ได้ใช้ เพราะคนสมัครไม่ถึง
อ๋อ
อืม ได้ใช้น้อยมาก อย่างเมื่อกี้รายการเมื่อกี้คมชัดลึกที่
อา
เราคำนวณกันอะไรกับอาจารย์สมชัยเนี่ย
ครับ
ทั้งอำเภออ่ะมีสิบกว่ากลุ่ม
ครับ
ได้โหวตกันเองอ่ะกลุ่มเดียว กลุ่มอื่นไม่ต้องโหวตกันเองเพราะไม่มีเพื่อนสมัคร
อ๋อ
<laughs> นะครับ
อาจจะมีแค่บางกลุ่มที่มันพีกจริง
อ่ะ
ๆ
ใช่ใช่และไอ้กลุ่มพีคเนี่ยก็แปลกเลยบอกเลยคือในประเทศนี้เนี่ยมีกลุ่มที่คนสมัครเยอะเป็นสิบยี่สิบคนเนี่ยไม่เยอะ
เออ
อ่าซึ่งกลุ่มนั้นจะถูกเพ่งเล็งเลยว่ามึงใครจัดตั้งใครเกณฑ์คนมามันถึงเยอะขนาดนี้นะครับแต่ปัญหาต่อไปเป็นอย่างนี้ครับก็คือว่า
อา อา
พอสมัครสองคนไม่ต้องไม่ต้องเลือกกันเองเดินเข้าเลยสมัครสามคนไม่ต้องเลือกกันเองเดินเข้าเลยรอบต่อไปเนี่ยกลุ่มทั้งหลายเนี่ย
ครับ เออ
อ่าจะมาจับสลาก
อืม
เพื่อจัดสาย แล้วโหวตข้ามกลุ่มกัน นะครับอ่าเรียกว่าโหวตไขว้เรียกว่าโหวตไขว้เช่นนักกฎหมายจะไปโหวตชาวนานะครับชาวนาไปโหวตนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์โหวตนักร้อง
อาไขว้ที่เรียกว่าไขว้ อืม ครับ เออ
สมมุตินะครับสมมุติว่าเขาจับเจอกันนะครับ
ครับ
อ่า ปัญหาคือว่ามันจะมาแค่กลุ่มละคนสองคนคนสองคนคนสองคนทีนี้ในรอบไขว้เนี่ยกติกาบอกว่า คุณต้องได้หนึ่งแต้มคุณถึงจะเข้ารอบ
อา อย่างน้อยใช่ไหม?
แม้ว่าคุณจะเป็นเพียงแค่คนเดียวในกลุ่มนั้นในอำเภอนั้นแต่คุณยังไม่เข้ารอบอัตโนมัติคุณต้องไปโหวตไขว้และคุณต้องได้แต้มด้วย
อา
ถ้าไม่ได้เลยแม้แต่แต้มเดียวคุณจะไม่มีทางเข้ารอบได้ แล้วผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านที่เป็นผู้สมัครวันนี้ยังไม่เข้าใจกติกานี้เลย
อา
คือพี่ๆเข้าใจว่ากูคนเดียวคนเดียวในอำเภอกูเข้าแน่นอน
กูผ่านแน่ กูผ่านแน่ ผ่านแน่
ใช่ซึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่
ซึ่งไม่ใช่แล้วพอคนไม่เข้าใจสิ่งที่คนทำก็คือว่าขี้เกียจ ก็คือยังไงกูเข้าแน่กูไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องแนะนำตัวไม่ต้องทำความรู้จักใครไม่ต้องพยายามให้ใครมาเลือกโอเค
เออ เออ
พอทุกคนขี้เกียจสมมตินะฮะกลุ่มละสองกลุ่มละหนึ่งกลุ่มละสองกลุ่มละหนึ่งเดินไปเจอกันในสายเดียวกัน
อา ครับ
นักกฎหมายชาวนานักวิทยาศาสตร์
อืม
นักร้องอ่ะสมมุติแล้วกันนะครับชาติพันธุ์ผู้สูงอายุชาติพันธุ์สมมติห้าห้ากลุ่มเนี้ยมาอยู่สายเดียวกันกลุ่มละสองกลุ่มละหนึ่งกลุ่มละสองกลุ่มละหนึ่งทุกคนขี้เกียจหมดเลยเพราะคิดว่าฉันเข้ารอบแล้ว
ครับ อืม อา
แต่ต้องโหวตไขว้ ปึ๊บผมเป็นนักกฎหมาย ผมเอาใบแนะนำตัวของชาวนามาอ่าน
อา เป็นไง?
อ่านไม่รู้เรื่องเลย เกิดมาไม่เคยทำนา เขาบอกว่าเขาเคยปลูกไอ้นั่นปลูกไอ้นี่มา
อา
ไม่รู้เลยว่าปลูกมาแล้วมันยากมันง่ายยังไงนะครับเอาใบต่อมานักร้อง
มัน <coughs>
โอ้โหร้องเพลงอะไรมาบ้างเกิดมาไม่เคยฟังเลย
ไม่ได้ฟังเลย
เออไม่รู้จักเลยไม่รู้ปุ๊บโดยธรรมชาติไม่รู้
เออ
งั้นไม่โหวต งั้นไม่โหวต
อ๋อ
อ่านักร้องมันก็เอาใบแนะนำตัวของทนายไปอ่านนะ
เป็นไง เคยว่าความอะไรบ้าง
ไม่รู้อีก เคยว่าความไม่นู่นนี่มาชนะคดี
<laughs>
ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักไม่โหวต
เออ
ต่างคนต่างไม่โหวตให้กันและกัน
เป็นไง?
ตกรอบทั้งอำเภอ
อ๋อ ก็คือเหมือน
ไม่มีใครเข้ารอบเลยตกรอบหมดเลย
แสดงว่าสมมุติอำเภอผมอำเภอเอ ต่างคนต่างไม่โหวตกันเลย
ครับ
มีสิทธิ์ที่จะร่วง
ร่วงหมดเจ๊งทั้งอำเภอไม่มีใครเข้ารอบจังหวัดเลย
ร่วงหมด อ้าว
เป็นไปได้นี่เป็นไปได้เลยนะนี่เป็นไปได้เลยนะแล้วและทีนี้ปัญหาต่อไปอีกก็คือว่าพอไปจังหวัดปุ๊บ
เออ
มันก็จะหลอมแหลมอีกเพราะอำเภอมันไม่เข้ามา
อ
พอไปจังหวัดก็กลุ่มหนึ่งก็สองคนกลุ่มหนึ่งก็สามคนกลุ่มหนึ่งก็สองคนกลุ่มหนึ่งก็สามคนเป็นไปได้นะครับและ
ื ม อืม อืม
มันก็จะเป็นแบบนี้อีกในจังหวัดมันก็จะตกกันไปหมดอีกมันก็จะไม่เข้าประเทศมันจะมันเนี่ยมันจะพังเพราะอย่างเงี้ยนะครับ
โอ
พังพังนี่คือไม่ไม่พังแบบโมฆะนะคือพังแค่ว่า
้ แต่พังแบบ
สุดท้ายแล้วคนที่ควรจะได้เข้ารอบ ไม่ได้เข้า
ก็จะไปไม่ถึง
เออเพราะว่าไม่ได้เสียงอะไรเลยนะครับแล้วแล้วคนที่เอ่ออยากอยากจะได้เสียงจากคนอื่นนะมันก็ไม่มีคนเข้ามาเพื่อจะเอาเสียงมาให้ฉันนะมันไม่รู้จะไปต่อยังไงมันก็จะอึดอัดพังพินาศกันไปหมดอันนี้ก็สิ่งที่ผมกลัวนะครับ
เออ เออ
อ่ามีทางแก้มาให้ด้วยครับ
อ้าว ยังไง?
<laughs> มีทางแก้มาให้ด้วยก็คือว่า คือมันเป็นไปแทบไม่ได้เลยที่จะให้นักกฎหมายคนหนึ่งไปอ่านประวัติชาวนาแล้วตรัสรู้ขึ้นมาได้ว่าชาวนาคนไหนควรจะได้เป็นสวหรือไม่
เออ
แล้วแล้วออกเสียงให้
ครับ
นะครับมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย